โอ้ยวันนี้ไปกินน้ำชาไหม ตรงศาลาเจ้าแม่สำลีอ่ะ
ไปดิเดี๋ยวข่าวว่าของทั้งหมดไวมากเว้ยเพราะว่ามีคนดูว่าอร่อยมาก
ไปดิเดี๋ยวหมด
โอเคไป
เยอะว่ะ กลับดีกว่า
พี่รอกันดิมาทั้งทีก็ให้ทำงาน
ไปรีบไปต่อดีกว่า ไม่ก็ไม่ก็โอ้ยวันนี้ไปกินน้ำชาไหมตรงตรงศาลเจ้าแม่สำลีอ่ะได้ข่าวว่ามีร้านเปิดใหม่นะ
ไปดิวะเดี๋ยวข่าวว่าบอกที่นั่นอ่ะของหมดไวมากเพราะว่ามีคนบอกว่า มันอร่อยมากๆเลย
ไปดิ
ไปดิ
ไม่จ้าเอาน้ำอะไรไหม มี โอชิชากุซ่ารสองุ่นแล้วก็รสน้ำผึ้งมะนาวอะไรไหมจ้า เอาอะไรไหม
คนดู โอ้ยแถวยาวจังเลยคนเราแบบเราต้องมาเข้าแถวนี้ด้วยเหรอ
นี่คุณจะมาแทรกแซงคิวชาวบ้านอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ
เอ้ากลัวพ่อจะแพ้เพื่อน
แค่นี้แหละจบ
โอ้ย
รอมาตั้งนาน มีรถแล้วครับ
สวัสดีครับ มีน้ำโอชิชากุซ่าครับ
ว้าว
ว้าว
แล้วก็มีรสมีรสองุ่นแล้วก็มีรสน้ำผึ้งมะนาวครับสนใจรับรสไหนดีครับ
งั้นเอารถนี้ครับ
เอาเลยครับ
เอานะครับ
ขอบคุณมากครับ
เอาเลยครับ
ครับขอบคุณที่ออกบริการครับ
เฮ้ยเป็นไง
ทำไมน้องมาร้องตรงเนี้ย
เฮ้ยน้อง น้องทำไมมานั่งร้องไห้ตรงนี้
น้องทำ เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
มีพี่ชายมาแย่งคิวผมไปอะไม่กินชานมเลย
เอาเอาไปเอาของพี่ไปแล้วนะ
จริงเหรอครับพี่ให้ผมจริงเหรอ
จริงดิ นี่พี่มีน้ำน้ำใจให้
ขอบคุณครับ
ครับเอาไปเถอะไป กินแล้วให้อร่อยนะ
ครับครับ
อุ้ย
นี่คุณมาแทรกคิวแซงชาวบ้านอย่างเงี้ยไม่มีค่ะไม่มีใครสั่งใครสอนนะคะ
เอ้าผมจะแคร์ทำไมผมเป็นลูกของซีอีโอบริษัทเจ๊งแน่ไม่ประนอม
อืม I want I want มันจากไหน I want to know why you มั่นคะคนเราอะในสังคมอะต้องมีมารยาทนะคะแล้วก็อย่าทำเป็นคนไร้น้ำใจนะคะรู้ไหมว่าคนที่เขาต่อแถวยาวๆเนี่ยเขารู้สึกยังไงเวลาโดนแซงอะค่ะ
ได้ต่อจากนี้ผมไม่มาร้านนี้อีกแล้ว
เชิญ ไปเลยค่ะเชิญ
อยากจะรู้ว่าคนไหนนะที่แทรกคิวน้องเขาอ่ะนิสัยไม่ดีเลย
น่าจะเป็นคนนั้นน่ะที่อารมณ์เสียก็เดินออกไปอ่ะ
อืม นี่ก็เหลือแก้วเดียวนะเรามาแบ่งกินไหม
กินไปเถอะเพราะว่าเรามีอย่างอื่นให้กินอีก
อะไรอ่ะ
กินแกงไง
ได้ดิ
อ้าวโอ้ย